บัดนั้นนางฟ้าก็มาเจอกับเด็กหนุ่มสาว แล้วทันใดนั้นเธอก็ใช้ไม้เท้ามาแล้วบอกว่า ลง land creature โจมตี tap ยิงตัวนี้2 damage ผ่าน turn อย่าลืมไปกดไลค์เพจกันด้วยครับ นอกจากข่าวสาร Magic แล้วเรายังมีการ์ตูนสนุกๆให้อ่านด้วยนะ โอเคครับ เรามาต่อกันกับเนื้อเรื่องของ Magic the Gathering หลังจาก War of Spark เราก็จะมาเข้าสู่เนื้อเรื่องของ Crown of Eldraine ซึ่งเหมือนจะเป็น arc ใหม่เลยนะ เพราะว่าตัวละครที่ใช้ใน chapter นี้ก็จะเป็นแบบ gen ใหม่ โลกของ Eldraine เนี่ยมันจะประกอบด้วยฝั่งของ Human กับฝั่งของ Non Human ใช่ไหมแล้วก็ฝั่ง Human กับ Non Human อ่ะก็จะไม่ค่อยก้าวก่ายกัน เพราะว่าเคยทำสงครามมาก่อนในอดีต แล้วตอนนี้ไม่อยากทำสงครามต่อก็มาสงบศึกกันฝั่ง Non Human เนี่ยอย่าออกมาจากป่ามันอันตรายฝั่ง Human ก็จะไม่เข้าไปในป่าเช่นกัน ก็เหมือนแบ่งถิ่นที่อยู่กัน จะกล่าวไปถึง King Kenrith ที่ออกไปทำ quest ล่าสุด ก็คือในธรรมเนียมของมนุษย์อ่ะจะมีวิธีการบรรลุนิติภาวะก็คือจะส่งออกไปทำ quest adventure ไงไปทำ quest แล้วก็กลับมา การทำ quest ของ King Kenrith เนี่ยจริงๆอ่ะลูกชายลูกสาวฝาแฝด2คนวิลกับโลแวนเนี่ยคือจะไม่ได้ไปด้วยนะครับเพราะว่าอายุยังไม่ถึงอีกประมาณ 3-4 เดือน อายุค่อยถึง 18 แล้วก็จะไปทำ quest แต่ว่าเด็ก2คนนี้แม่งซนไงแอบตามพ่อไปเฮ้ยไปไหนไปไหนเดี๋ยวแม่รู้นะพี่โอ้ยแม่รู้ไม่เป็นไรหรอกไอ้วิลนี่คือประมาณเป็นน้องสายเนื้อนะครับแล้วโลแวนเนี่ยก็จะเป็นพี่สาวสายห้าวอะไรพวกนี้พี่สาวสายห้าวกับน้องสายเนื้อก็แอบดุมๆตามพ่อไปหลังขบวน ในระหว่างทางทั้งสองคนล่าช้าเกินไปเพราะว่าอยู่ข้างหลังไงก็เลยพลัดหลงกับขบวน แต่ว่าในขณะนั้นเองก็เจอกับ fairy ตนหนึ่ง แล้วก็นายพรานรูปร่างสูงใหญ่แน่นอนนั่นก็คือโอโกะกับการุกนี่เองโอโกะเจอกับการุกได้ไง ต้องเท้าความกันว่าการุกอะหลังจากที่ตามล่าลีเลน่ามาเรื่อยๆก็ไปเจอเจสพอเจสเห็นว่าไอ้คำสาปเนี่ยฮิลดอนอาจจะช่วยได้ ก็เลยได้ทำการเอาฮิลดอนมาจากซานิก้าแล้วก็ฝังส่วนหนึ่งของมันเข้าไปในการุกมันก็ยังไม่หายแต่มันก็ช่วยให้มีชีวิตต่อได้ครับแล้วการุกก็เดินทางตามหาลีเลน่ามาตามเบาะแสเรื่อยๆจนมาถึงโลกของเอลดรีนนี่แหละแต่พอมาถึงก็ไม่ได้เจอลิเลน่านะเจอโอโกะแล้วก็ซัดกันนัวครับเพราะว่าการุกตอนนี้คือไม่สนละกูจะฆ่า planeswalker อย่างเดียวเหมือนกับสติหลุดไปแล้วอะแต่โอโกะมีวิชาควบคุมจิตใจไงโอโกะก็ได้ควบคุมให้การุกมาเป็นลูกน้องแล้วตั้งชื่อว่าไอหมาไม่ใช่ Chainsaw Man นะพอทั้งสองคนเจอโอโกะโอโกะก็ได้ช่วยเหลือเพราะว่าโอโกะรู้ว่าไอ้สองคนนี้เป็นเชื้อราชวงศ์โอโกะก็เฮ้ยเดี๋ยวตามแม่งไปดีกว่าพอโอโกะไปส่งที่กองทัพเสร็จแล้วทั้งสองคนก็ลืมไปเลยนะว่าเจอโอโกะเอ้ยเมื่อกี้เราไปสู้กอบลินมาว่ะเราไปคุยกับเพื่อนเฮ้ยพ่อนายไม่ว่าเหรอเฮ้ยไม่ว่าหรอกสักครู่ทั้งสองคนก็เห็นพ่อตามไปกับฐานคนสนิทคนหนึ่งตามเข้าป่าไปซึ่งทั้งสองคนก็ไม่ว่าอะไรนะเพราะว่าทั้งสองคนนี้ก็สนิทกันอยู่แล้วไงแล้วสักครู่ก็เห็นฐานคนนั้นอีกทีหนึ่งเดินออกมาจากอีกเต็นท์หนึ่งบอกเฮ้ยพี่เมื่อกี้ไปกับพ่อไม่ใช่เหรอเฮ้ยไม่ได้ผมนอนอยู่ตลอดทั้งสองคนก็เอ้ย ship is gone แล้วทำไงดีวะและตั้งแต่วันนั้นราชาเคนลิดก็หายไปเลยนะครับหายไปไหนไม่รู้อะตามหากัน 3-4 เดือนไม่เจอครับก็คือเคนลิดเป็นราชาที่หายสาบสูญจากวันนั้นถึงวันนี้ ก็ผ่านมาจนพี่น้องทั้งสองคนอายุครบ 18 แล้วเขาก็ตัดสินใจว่า quest ของเขาคือการพาพ่อกลับมานี่แหละ ทั้งสองคนได้ไปในปราสาทสีฟ้านะครับเพื่อไปหา Magic Mirror Magic Mirror นี่มันเป็นกระจกที่จะบอกคุณได้ทุกอย่าง ถ้าคุณเอาสิ่งที่มันไม่รู้มาให้ดู ตอนนั้นวิวยังเป็นจอมเวทนะฮะแต่ว่ามีวิชาเปิด plane ได้นิดหน่อยวิวก็เปิด plane ให้เห็นโลกที่กระจกไม่เคยเห็น กระจกก็เฉลยมาว่าไปหากวางแล้วเดี๋ยวเจอพ่อเองแค่นี้แหละโอ้โหได้คนน้อย ทั้งสองคนปรึกษากันว่าจะเอาอยัางไงดี ขณะนั้นก็นึกได้ว่าพ่อตัวเองอ่ะถึงจะเป็นมนุษย์แต่ว่ามีสัมพันธ์กับ giant ที่เป็นยักษ์สีเขียว ชื่อโยโรถึงเป็นคนกับ non-human แต่ว่าก็สนิทกันดี แล้วเขาก็จะไปขอโยโรเพื่อใช้ The Great Henge Great Henge นี่มันจะเป็นประตูที่จะไปไหนก็ได้ที่เราต้องการ แต่ว่าจะเป็นสถานที่ที่ไม่ใช่ตรงนั้นน่ะก็คือจะไปที่ที่มันใกล้เคียง ซึ่งประตูเนี้ยทำงานตามเวลาพระจันทร์ขึ้นพระจันทร์ลงอ่ะก็คือใช้ไม่ได้ตลอดชาติ เมื่อไปหาโยโรแล้วโยโรก็ได้รับรู้ว่าอ๋อจะมาตามหาพ่อใช่ไหมได้ เดี๋ยวเราก็จะไปผ่าน Great Henge แล้วกัน แต่ว่า Great Henge เนี่ยมันอยู่ในปราสาทสีเขียวใช่ไหมแล้วตอนนั้นอ่ะปราสาทสีเขียวกับพวกเอลฟ์ที่เป็นสีดำก็จัดงานเลี้ยงอยู่ทั้ง 3 คนเพราะว่ามันมีใครสักคนอ่ะเข้าไปใน The Great Henge แล้วที่สำคัญคือเข้าไปก่อนพวกเขาแป๊บหนึ่งใครก็ไม่รู้อ่ะแล้วทั้งสองคนก็คุยกันว่าเอ๊ะหรือจะเป็นเอลฟ์วะไอเอลฟ์สีดำชื่ออายาล่าเนี่ยมีชื่อเสียงไม่ค่อยดี เพราะว่าคือเธอชอบจับผู้ชายมาเป็นของเล่นเงี้ยเป็นไปได้หรือเปล่าว่าอีเอลฟ์สาวเนี่ยจับพ่อเราไป แล้วก็เอาไปทำเป็นของสะสม เพราะว่าเอลอายาล่านี่ก็มางานเลี้ยงของปราสาทนี้ด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้เธอไม่รู้หายไปไหนแล้ว ทั้งสองคนก็ผ่าน Great Henge เข้าไป $80 ไปในป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งดูเหมือนจะมีที่ประชุมลับอยู่ทั้งสองคนก็เอ๊ะทำไมมาเจอแถวนี้วะ พอเข้าไปในที่ประชุมลับได้ ก็เจอกับสมาคม non-human นะครับ มีทั้งเอลฟ์กอบลินอื่นๆมากมายที่มาประชุมกันแล้วดูเหมือนจะเป็นการประชุมที่ผิดกฎหมายนะ เพราะว่าทำไมต้องลับๆล่อๆขนาดนี้ คือไอ้ non-human เนี่ยมันจะประชุมกันว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราบุกมนุษย์เลยดีไหมเพราะว่าตอนนี้ราชาแม่งหายไปแล้วอะที่สำคัญคืออายาล่านั่งอยู่ตรงนั้นด้วยทั้งสองคนก็เฮ้ยกูว่าแล้ว แต่อายาล่าเขาออกปากปกป้องนะครับเขาบอกว่ามันไม่ควรทำสงครามกันนะมันก็อยู่ดีกันอยู่แล้วอะจะไปทำสงครามกันเพื่ออะไร สุดท้ายคนใส่ผ้าคลุมที่หัวโต๊ะก็โผล่มาเฉลยว่าเขาคือผู้ตั้งการประชุมคนนั้นเอง พอเขาเปิดผ้าคลุมขึ้นมาก็กลายเป็นโอโกะนะครับก็คือโอโกะอยู่เบื้องหลังการประชุมครั้งนี้แหละ และพอสองพี่น้องปรากฏตัวโอโกะก็ทำการใช้การลุกมาโจมตีสองพี่น้องโจมตีไปโจมตีมาการลุกก็ตกไปในหนองน้ำแล้วมันมีพวกพรายน้ำมาลากกาลุกลงไปข้างล่างกาลุกกำลังจะเสียท่า แต่สองพี่น้องเห็นแก่มนุษยธรรมก็เลยดึงกาลุกขึ้นมาเพราะสองพี่น้องเริ่มจำได้แล้วว่ากาลุกเนี่ยเคยเป็นคนช่วยเขาตอนฝ่าดงกอบลินคือตอนนั้นกาลุกมากับโอโกะแต่คนฆ่ากอบลินคือกาลุกก็เลยช่วยกันขึ้นมาได้ แล้วก็จับพลัดจับผลูไปตก Cauldron of Eternity ฮะเป็นหม้อของพวกเอลหม้อดูดคำสาปซึ่งมันทำให้กาลุกอะคำสาปสลายไปเลยนะครับแล้วกาลุกก็ตั้งใจจะช่วยฝาแฝดทั้งสองเนี่ยกาลุกได้บอกฝาแฝดทั้งสองว่าเฮ้ยพ่อนายอะกลายเป็นกวางนะ <laughs> ว่าไอโอโกะเนี่ยมันทำต่อหน้าฉันเลย ก็คือแผนของโอโกะจากที่กาลุกบอกก็คือเขาจะให้ราชากลายเป็นกวางมาก่อน แล้วคราวนี้เอลเดรนเนี่ยมันจะมีพิธี ล่าประจำ season เหมือนประมาณเปิดป่าล่ากวางอะไรพวกนี้ถ้ากวางโดนฆ่าเมื่อไหร่สงครามของพวก human กับ non-human จะเกิดขึ้นแน่นอนเพราะว่าพอกวางโดนฆ่าก็คือราชาตายทั้ง3ก็เลยต้องร่วมตีที่จะหยุดยั้งสงครามครั้งนี้ทั้ง3คนก็พากันเดินทางไปหากวางซึ่งกวางอยู่แถวๆนั้นแหละด้วยสัญชาตญาณของกาลุกทำให้การหากวางที่เคยโดนสาปง่ายมากและพอทั้ง3คนเจอกวางอายาล่าก็โผล่มาบอกพวกเธอมาทำอะไรกันตอนนี้ทั้ง3คนว่าเฮ้ยเอลดำมาช่วยเราแล้วแต่ในวินาทีนั้นเองอายาล่าก็ชักธนูมายิงกวาง วิลกับโลแวนก็เฮ้ยทำไมทำเงี้ยแล้วอายาล่าก็คืนร่างเดิมที่แท้ก็คือโอโกะนะฮะแม่งปลอมตัวมาพอกวางตายแล้วพวก non-human ก็กรูกันเข้ามาเพื่อดื่มเลือดกวางแล้วกวางก็คืนสภาพกลายเป็นคิงเคนลิดนะครับตอนนี้คิงเคนลิดได้เดี้ยงไปแล้วนะครับพอพิธีเสร็จสิ้นพวก non-human ก็ดูเหมือนจะพอใจแล้วแหละแต่ว่าทั้งสองคนก็ตกอยู่ในความเศร้าโศกในวินาทีนั้นเองแม่ของทั้งสองคนราชินีลินเดนก็ขี่กิฟฟินลงมาแล้วบอกว่าฉันมีความลับจะบอกพวกเธอควีนลินเดนได้พาทั้งสองคนไปเจอแม่ที่แท้จริงของตัวเองคือจะเห็นได้ว่าควีนลินเดนนี้ดำมาเลยนะ <laughs> แล้วพ่อก็ไม่มีความคล้ายของสองคนนี้เลยอ่ะก็คือสองคนนี้เป็นลูกเลี้ยงนะครับซึ่งทั้งสองคนก็รู้ตัวมานานแล้วแหละแต่ก็เลือกที่จะไม่เอ่ยปากควีนลินเดนได้พาทั้งสองคนไปหาแม่ที่แท้จริงของตัวเองก็คือเป็นแม่มดนะครับแล้วก็เฉลยว่าในอดีตอ่ะราชาเคลิตเคยโดนแม่มดคนนี้สาปให้รักอ่ะประมาณยาเสน่ห์แล้วก็มีลูกด้วยกันแต่ว่าสุดท้ายอ่ะแม่มดเลือกที่จะไม่เอาลูกไว้นะครับแล้วก็เลือกที่จะขโมยความทรงจำของราชาเคลิตมาพร้อมกับพลังชีวิตบางส่วนของเขาด้วยซึ่งก็ทำให้พลังชีวิตที่ขโมยมาอยู่ในดาบของโลแวนนะฮะนั่นก็หมายความว่าถ้าเอาพลังชีวิตในดาบของโลแวนไปใส่กลับเข้าไปในซากกวางมันจะทำให้ราชาเคลิตคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งทั้งสองคนก็ได้นำซากกวางมาแล้วก็เสียบดาบลงไปคิงเคลิตก็ฟื้นชีพกลับมากลายเป็นคนตอนนี้คิงเคลิตได้กลับมาแล้วนะฮะวิลกับโลแวนก็ดีใจอย่างสุดซึ้งทำให้สปาร์คทั้งสองคนตื่นขึ้นมาแล้วก็ planeswalk ไปไหนก็ไม่รู้ครับส่วนกาลุกก็เรียกได้ว่าซาบซึ้งบุญคุณของสองพี่น้องคนนี้ครับกาลุกก็ได้สาบานว่าเดี๋ยวข้าจะไปตามปกป้องและสั่งสอนเด็กสองคนนี้เองก็คือเป็นอาจารย์ซะงั้นนะโอเคครับนั่นก็คือเรื่องราวของ Throne of Eldraine ซึ่งเป็น chapter สั้นๆที่เป็นต้นกำเนิดของวิลกับโลแวนนะฮะซึ่งเรื่องนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นนานประมาณนึงนะเพราะว่าเราเห็นวิลกับโลแวนล่าสุดก็มี2ชุดอะ Battleborn กับ Strixhaven ใช่ไหมซึ่ง2พี่น้องเนี่ยมันจากเอลเดรนมานานแล้วอะชะตากรรมของ2พี่น้องจะเป็นอย่างไรก็ขอให้ติดตามในชุดต่อๆไปนะครับรับรองว่า2พี่น้องกลับมาอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ Phuket card ลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและอย่าลืมไปกดติดตามเพจของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phuket card ลาไปก่อนสวัสดีครับ